กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับท่ามกลางบรรยากาศนะครับ ฝนป่วยไปครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมื้อนี้นะครับ เสาร์วันที่1กรกฎาคมครับ 2567 นะครับ เป็นเสาร์ที่แห่งความสดใส เป็นเสาร์แห่งความ โชคดีของ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับFC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ จะได้เฮกัน กับแนวทางตัวเลขครับของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมครับ 2567 นะครับ เอาครับมาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับเสาร์วันหวยออก ทางแอดวิไลครับได้ตัวเลขแนวทางมาแบบด่วนๆกัน นะครับสายด่วนวังสะพุงนะครับ มาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้ติดตามกันนะครับเสาร์วันหวยออกกันเลยนะครับทางแอดวิไลก็รีบทำเวลานะครับ ลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ สายด่วนวังสะพุงนะครับ1กรกฎาคม เอาครับมักชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอคนละ1ไลค์1แชร์คือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับ ทางแอดวิไลกับบ๊อบบี้ยังไรครับมื้อนี้เป็นวันโชคดี ก็ขออำนวยอวยพรให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ทางช่อง ได้มีโชคมีลาภกันสู่คู่สู่คน คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ มื้อนี้เป็นมื้อดี เป็นฤกษ์งามยามดี นะครับให้ FC ทุกท่านจงมีโชคมีลาภกัน เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ทางแอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไปติดตาม สายด่วนวังสะพุงนะครับ มาแบบเสาวันหวยออกกันเลย คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น เขียนตามทางแอดวิไลคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เอาครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เตรียมเขียนตามทางแอดวิไลเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลพาเขียน บรรยากาศมืดครึ้มนะครับ อาจจะมีแสงสะท้อนแน่จักหน่อยกะขออภัยนะครับ บรรยากาศมืดครึ้ม ทางแอดวิไลบ่รู้ว่าจะได้กรีดยางบ่มือแรงเป็นแบบนี้นะครับส่งสิบ่คือนะครับ FC ครับสายด่วนวังสะพุงสาวันหวยออกครับ1กรกฎาคมครับ2567 ทางแอดวิไลก็รีบนำเวลาคือกันนะครับยัน คุณพ่อคุณแม่หาบ่ทันนะครับ เอาครับมาเบิ่งกันนะครับ เพิ่นส่งมาแบบด่วนๆเลยนะครับ มีแบบจับคู่กันเลยครับ มาแบบจับคู่ ด่วนๆกัน มาเบิ่งกันครับ เริ่มจากนะครับ62 42 60 64นะครับ 64เดี๋ยวทางแอดวิไลจะ มี ครับบอกให้ FC กัน ก็คือ62 42 60 64นี่ ทางบ้านแอดวิไลนี่คือ ไม่มีขายแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ ไม่มีขาย เลข4คู่นี่นะครับบ่มีขายแล้ว นะครับบ่รู้ว่าดังมาจากไสนะครับ FC 64ขออภัยครับ62 42 60 64นี่คือบ้านแอดวิไลบ่มีขายนะครับ และยังอีกอยู่นะครับ FC เลขยังบ่เบิดนะครับก็คือเหลืออีกคือ09ครับ92 68คู่สุดท้ายครับคือ73นี่คือสายด่วนวังสะพุงนะครับ เสาร์วันหวยออกกัน เอามาฝากมาตอนกัน แนวทางนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่มาแบบสรุปกันเลย จับคู่มาเลยก็คือแนวทางเป็นบนล่าง นะครับ เป็นบนล่างนะครับสาววันหวยออกกันเอามักชอบแคปหน้าจอครับพิจารณาครับแนวทางฝากตอนกันนะครับจากแอดวิไลให้โชคนะครับเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน พอหาได้บ่นะครับสำหรับทั้งบนที่แอดวิไลขีดเส้นแดง ทางบ้านแอดวิไลไม่มีขายก็คือหาบ่ได้แล้วนะครับ คือ62 42 60 64นะครับ09 92 68 73ครับสายด่วนวังสะพุง มักชอบนะครับแคปหน้าจอไว้ พิจารณาครับเป็นแนวทาง ทางแอดวิไลครับเอามาฝากมาตอนกัน นะครับเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับอยากให้มีโชคมีลาภกันนะครับมื้อนี้กะจังไดกะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ คิดทรงใดกะ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนนะครับช่วงบ่ายๆให้ได้เฮกันทุกทุกคนนะครับ สำหรับ FC ทางช่องวิไลให้โชคนะครับ ให้โชคให้มานกัน ครับเอาครับแคปหน้าจอนะครับ พิจารณากันแนวทางครับตัวเลขสายด่วนวังสะพุง เช้าวันหวยออกนะครับ คือแอดวิไลบอก นะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ แต่ละสำนักมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดา นะครับ แต่ ในทางนั้นทางนี้นะครับ นักคำนวณเซียนต่างๆนะครับ ที่เพิ่นเอาตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันล้วนแล้ว แต่อยากให้ FC นะครับมีโชคมีลาภกันสุคน นั่นคือความตั้งใจของนักคำนวณ ตัวเลขแนวทางครับ มีเขามีหลุดบ้างเฮากับบ่ว่ากัน ให้กำลังแรงใจกันไปนะครับ นะครับ ตัวเลขแนวทางคุณพ่อคุณแม่คือสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สายด่วนวังสะพุงนะครับทางแอดวิไลกา ขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็การเบิ่งคลิปเด้อครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เบิ่งคลิปให้จบนะครับ เบิ่งต้นคลิปแล้วก็เบิ่งคลิปให้จบ นะครับ เพราะว่ามันมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์อยู่นะครับ FC แอดวิไลคิดว่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่จบนะครับ เพราะว่า บางสำนักที่เพิ่นเข้าเพิ่นหยังทางแอดวิไลก็มีหลักฐานเก่ามาอ้างอิงนะครับ ก็เอามาอ้างอิงทุกคลิปนะครับ แต่ว่า บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เห็นคือบ่ของเก่ามาเปรียบเทียบ สงสัยเพิ่นสิเบิ่งคลิปบ่จบนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แอดวิไลทำคลิปนะครับ FC ก็สิรู้กันดีนะครับแอดวิไลจะโซ่คลิป โซ่ตัวเลขที่เปรียบเทียบตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ดูคลิปให้จบ นะครับ แล้วก็เบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเราจะรู้ รายละเอียดนะครับเราจะได้เข้าใจในตัวเลขแนวทางนะครับ ทุกคลิปนะครับขอบอก FC คุณพ่อคุณแม่กัน สุดท้ายนี้จากลากันไปครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่สกๆมันๆ กับสายด่วนวังสะพุง เช้าวันหวยออกช่วงบ่ายๆให้ได้เฮกันทุกทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ